สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Your Doctor นะครับ ความรู้สนุกๆกับคุณหมอนะครับ วันนี้ผมหมอนายนะครับ จากเพจหมอมะเร็งไทยแลนด์นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงคำถามที่พบบ่อยมากนะครับ เวลาที่ผมดูแลคนไข้ที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรป้องกันไม่ให้มะเร็งกลับเป็นซ้ำหรือว่าลดโอกาสไม่ให้เกิดมะเร็งกลับเป็นซ้ำได้มากที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การติดตามการรักษานะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เรารักษามะเร็งครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดครบแล้วรังสีรักษาครบแล้ว ยาเคมีบำบัดครบแล้ว หรือแม้กระทั่งยาพิเศษอื่นๆนะครับ เมื่อเราได้ครบแล้วเนี่ยนะครับ คุณหมอที่ดูแลนะครับ ก็จะพยายามนัดติดตามการรักษาอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะช่วง 2-3 ปีแรกนะครับ เหตุผลที่คุณหมอต้องพยายามนัดติดตามการรักษาอย่างใกล้ชิดในช่วง 2-3 ปีแรกเนี่ย ก็เนื่องจากว่า จากการศึกษาวิจัยนะครับ ก็พบว่าการกลับเป็นซ้ำของโรคมะเร็งนะครับ มักจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับในช่วงหลังการรักษาครบแล้วเนี่ย 2-3 ปีแรกนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง 2-3 ปีแรกเนี่ย โดยปกติแล้วคุณหมอก็จะนัดพบกับคนไข้เพื่อตรวจติดตามเนี่ยทุก 3 เดือนนะครับ ตรวจติดตามอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดนะครับ ตรวจร่างกายนะครับ รวมถึงการตรวจภาพเอ็กซเรย์รังสีต่างๆ หรือการตรวจเลือดพิเศษต่างๆนะครับ เพื่อที่จะมอนิเตอร์นะครับว่าตัวมะเร็งนะครับยังสงบดีอยู่ไหมนะครับ มีอะไรที่ผิดปกติสงสัยหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ คนไข้บางท่านอาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมฉันรักษาครบแล้ว ทำไมยังจะต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆ ทุก 3 เดือนอีกนะครับ ก็เป็นเหตุผลอย่างที่หมอบอกนะครับว่าเนื่องจาก 2-3 ปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากเลยครับ ในการที่จะรู้ว่าการกลับเป็นซ้ำเนี่ยมีโอกาสเกิดมากหรือน้อยเพียงใดนะครับ